วิถีของชาวสวนยางตอนนี้ครับเขาก็จะหยุดกรีดยางกันในช่วงหน้าแล้งก็เลยต้องหาอาชีพเสริมนะครับอย่างที่จังหวัดตรังในชาวสวนเขาก็เลยหันไปเก็บหมากสดแล้วก็ทำหมากแห้งขายได้ราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาครับแล้วก็มีร้านมารับซื้อรวมถึงจ้างงานคนในหมู่บ้านนะครับให้มาผ่าหมากแห้งสร้างรายได้เสริมกันทั่วหน้าครับ พอเข้าช่วงหน้าแล้งนะครับผลหมากก็สุกเต็มต้นให้ชาวสวนยางพาราพื้นที่ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังที่ต้องหยุดกรีดน้ำยางในช่วงนี้ครับเขาก็หันมาเก็บหมากสดแล้วก็ผ่าหมากแห้งขายเพื่อสร้างรายได้แทนครับปีนี้ราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาด้วยครับหมากสดเนี่ยกิโลกรัมละ 5-8 บาทส่วนหมากแห้งนะครับราคาจะสูงถึงกิโลกรัมละ 50-60 บาทจึงนิยมเก็บหมากสดนะครับแล้วก็มาผ่าหมากทำหมากแห้งขายกันโดยเฉพาะผู้สูงวัยก็สามารถนั่งผ่าหมากทำหมากแห้งขายที่บ้านได้ โดยสภาพอากาศที่ร้อนจัดแดดจัดนั้นก็เอื้อต่อการทำหมากแห้งด้วยครับเอาไปตากไม่นานก็สามารถเก็บใส่กระสอบไปส่งขายได้ครับ ส่วนร้านที่รับซื้อหมากสดแล้วก็หมากแห้งของนางเพ็ญน้อยสีทองคำอายุ 60 ปีครับที่ตำบลปากแจ่มก็กำลังเร่งตากหมากแห้งนะครับเพื่อรอส่งขายปีนี้ขายไปแล้วประมาณ 3 ตันนะครับปีนี้เนี่ยผลผลิตน้อยแต่ว่าราคาสูงส่วนหนึ่งชาวบ้านก็ขายหมากอ่อนก่อนไปแล้วด้วยแล้วก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้าจากต่างถิ่นมาตระเวนรับซื้อในหมู่บ้านด้วยครับปีนี้ก็เลยต้องแย่งกันซื้อส่งออกไปยังประเทศใกล้เคียงกันแล้วก็กระจายรายได้ด้วยการจ้างงานคนในหมู่บ้านนะครับมาผ่าหมากแห้งโดยให้ค่าแรงกิโลกรัมละ 10 บาทครับ
ไม่แน่นอน
มันกะประมาณไม่ได้มัน ตามแบบนี้มันได้วันแบบ206 207 205แบบนั้น
หมายถึงว่าอะไรคะ
กิโลละ10 บาท
กิโลละ
คือวันละ25 กิโล26 กิโลแบบนั้น
อ๋อถือว่าใช่
ค่าใช้จ่าย ตอนเย็นซื้อกับข้าว <laughs> ก็ได้ไป
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วคือทำอะไรบ้างกรีดยางด้วยไหมคะ
คือ
ช่วงนี้หยุด
หยุดบ้างตัดบ้างแบบนั้น
ก็เลยเอาเวลาว่างมาพายนี้วันหนึ่งกี่ตกกี่กิโลนะคะ
ใช่ค่ะ 25 กิโล26 กิโลประมาณนั้น
ดี
ราคาดีแต่หมากมันน้อยกับปีนี้ เพราะเขาขายหมากอ่กอ่อนกันเยอะ หมากอันตรายไง
ค่ะอันนั้นหมากทลายเองราคายังไงอีก
10 บาทกับ10 บาท
10 บาทแบบเขาขึ้นเองหรือ
ขึ้นเองขึ้นเองไง
แต่ละปีครับจะมีเก็บผลผลิตได้ประมาณสัก 3 รุ่นแล้วก็เปิดรับซื้อได้อีกสักประมาณ 3 เดือนข้างหน้าจนกว่าจะหมดฤดูหมากนะครับคาดว่าปีนี้ร้านนี้บอกว่าน่าจะได้หมากสักประมาณ 6 ตันได้ครับ หมากแห้งที่ส่งออกไปคุณผู้ชมเขาเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมฟอกหนังฟอกเส้นใยแล้วก็ยารักษาโรคได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้บริโภคในลักษณะของการเป็นสมุนไพรซึ่งก็เป็นของที่คนในทวีปเอเชียเราคุ้นเคยใช้งานกันดีครับฉะนั้นแหล่งส่งออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศในแถบนี้ครับที่ยังรู้จักการใช้ประโยชน์ของหมากแห้งพวกนี้ครับ